แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ถอดล็อกก่อน
สนามบินมีคน สนามบินเดือดว่ะ
ใช่
ต้องกระโดดสูงๆอ่ะ
เช็ด ลำแดงซะด้วย เอาวะน้ำมัน
ครับ
ได้รอบหนึ่ง
ถ้ามันรู้นี่มันแค้นจัดเลยนะมึง
อืม มันสืบแป๊บเดียวด้วยมันไม่ต้องสืบมันเห็นชื่อ <laughs> มันเห็นชื่อแต่ไกล
ก่อนว่ามีน้ำมันนี้ก่อน โอ้โห
ขยะเยอะ อืม ขยะไม่ต้องเอาไป ไปแค่พอดี
เฮ้ย ชิบหายแล้วผมว่าแล้ว
อะไรอะ
มันไม่ตรง แม่งเอ้ยมันรู้แล้ว
มันไม่ตรง
รู้อ่ะ
มันไม่ตรงพอโดดออกปุ๊บแล้วเครื่องบินไปเลย
อ๋อมันไปไหนไม่รู้ใช่ไหม
เออ
เอาไม่ได้ทิมก่อนอะไร
ทิ่มแล้ว
ต้องทิ่มทั้งตัวเลยใช่ไหม
ต้องทิ่มไปเลยอ่ะ
ต้องทิมไปคนขับไปด้วย
สละชีพ สละชีพเพื่อชาติ
สละไปแล้วหนึ่ง ศพอยู่ข้างบ้าน
แล้วไปตาย
ทำเตียงอย่าง
มันเลย ทำแล้วทำแล้ว ศพอยู่ข้างบ้านไปเลย
แต่คือ แต่มันไม่รู้หรอก
โอ้โหศพอยู่ข้างบ้านเลย
มันไม่รู้หรอกเครื่องบินมันไปที่อื่นแม่อะ
อืม
อ่าที่จอด เครื่องบินใช่ไหมแมน
เรายังมีอีกหนึ่งลำ
เครื่องบิน เครื่องบินมันล่อนไปที่อื่นอ่ะมัน
ใช่เครื่องบินมันล่อนไป
ไม่งั้นก็ต้องปักสละชีพเลย
ต้องสละ
พลีชีพ
ต้องยอมแลกแล้วล่ะ
เอาเครื่องบินอยู่ไหนหมดเนี่ย ฮัลโหลแมน
ขอยืมอีกคันหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวหามาใช้ ผมกะแล้วถ้าลงปุ๊บเนี่ยมันไปที่อื่นแน่เลย
แซดหนึ่ง อ่า แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ถอดล็อกก่อน
สนามบินมีคนมาด้วย มีคนอยู่ข้าง
แซดหนึ่ง แซดศูนย์น้ำแพด น้ำแพดหกอ๋อ มันจอดอยู่นู่นเหรอ อ๋อโหไปสกไกลเชีย ให้ผมพาไปเอาเครื่องบินใหม่หรือว่า แซดศูนย์น้ำแพดหกนะ
สนามบินเดือดว่ะ
อี อย่าระเบิดไปหนึ่ง
เข้าที่ว่าหนึ่ง
ไม่ได้ขึ้นมั้ง ไม่ได้ขึ้นนะ
หนึ่ง
ฮะฮะ
ตรงเป้าไหม
เข้า เข้าอยู่เข้าอยู่ เข้าอยู่
เข้าอยู่
อืม
เข้าอยู่แปลว่าไม่เข้า
เข้าอยู่แปลว่าไม่เข้า
ลาก
ทักทาย อืมเอาเครื่องบินทิ่มหัวลง กดผิดปุ่ม
ถ้ามัน
<laughs>
เอ้ยมันไม่รู้ไม่ใช่เหรอว่า เอาเครื่องบินเข้าอ่ะ มันไม่รู้มันถามเฉย